ของโกโก้ดอยเราทำเรื่องโกโก้คุณภาพก็คือเรื่องอันดับแรกเลยเราคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเนาะสิ่งแวดล้อมจริงๆโกโก้เป็นพืชร้อนชื้นค่ะแล้วก็เส้นศูนย์สูตรก็คือประเทศไทยเราแล้วก็ตอนนี้จากการที่เราเก็บข้อมูลพอดีเป็นแอดมินเพจของผู้ปลูกโกโก้ในประเทศไทย เราสำรวจข้อมูลปลูกได้ทุกจังหวัดเลยซึ่งตรงนี้เป็นเสน่ห์มากเลยแล้วช็อกโกแลตไทยเรานะคะไปแข่ง Chocolate Award อะ ได้เหรียญทองหลายสมัยเลยปีนี้ก็ได้ปีปีที่แล้วได้ตั้งสิบกว่าเหรียญนะคะซึ่งมันมองว่ามันว้าวมากเลยว่าเฮ้ยมันมันทรงคุณค่ามากเลยที่จะทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มอีกจุดเด่นที่จะทำให้ได้โกโก้คุณภาพเนี่ยเราพยายามสอดแทรกให้เกษตรกรหันมาในเรื่องของ การรักษาระบบนิเวศ แล้วการจัดการระบบนิเวศที่ดีระบบอินทรีย์ซึ่งต้นน้ำดีเนี่ยมันจะส่งผลให้กลางน้ำปลายน้ำดีเพราะฉะนั้นโกโก้เราเนี่ยถ้าตอนนี้ใครที่คิดจะเริ่มปลูกก็อย่าให้มองในเรื่องของปลูกแบบอินทรีย์เราไม่ต้องไปมองในเรื่องของปลูกแบบเชิงเคมีหรือว่าปลูกแบบในเชิงธุรกิจซึ่งมันไม่ตอบโจทย์กับลูกค้าซึ่งตอนนี้เทรนในเรื่องของคนที่รักสุขภาพเอ่ยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอย่างตอนนี้ปัจจุบันเรารับซื้อกิโลสิบบาทใช่ไหมฮะกิโลละสิบบาทเอ่อเรารับซื้อสักร้อยโล สมมติว่าผลผลิตเรามีหนึ่งร้อยกิโลนะคะ ต้นทุนก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท หนึ่งร้อยกิโลเราสาอันดับแรกเลยค่ะเราสามารถที่จะขายเปลือกได้เลยเปลือกลูกของมันเนี่ยถ้าผ่าครึ่งเนี่ยเราจะได้เป็นคัพเค้กตอนนี้เรามีลูกค้าที่เอ่อทำพวกเบเกอรี่ที่เขาอยากได้เปลือกโกโก้อินทรีย์มันจะให้ความหอมและไม่พอเป็น zero waste ตรงนี้ค่ะใบหนึ่งสองบาทนะคะ เอ่อถ้าลูกหนึ่งเราได้สี่บาทแล้ว <laughs> กิโลหนึ่งสองลูกก็เราอาจจะได้เกือบจะได้ต้นทุนคืนเลยก็คือแปดบาทอันนี้แค่เปลือกนะคะแต่ในหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยเปลือกได้อีกมหาศาลแล้วทีนี้ไอ้ที่ไม่ได้ใช้หรือว่าใช้ไม่หมดเป็นปุ๋ย เรา ลดต้นทุนปุ๋ยไปเกือบห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยหลังจากที่เราเริ่มใช้เอ่อเศษเศษที่เหลือๆมาทำเป็นปุ๋ยนะคะ อันดับต่อไปก็คือได้น้ำค่ะเป็นโกโก้ juice ก็คือน้ำโกโก้สดหนึ่งร้อยกิโลที่เมื่อกี้ซื้อมา หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราสามารถได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรเลยลิตรหนึ่งสามารถขายได้ หกร้อยถึงแปดร้อย บาทค่ะอันนี้แค่น้ำโกโก้พอไปทำเมล็ดแห้งค่ะถ้าผลสดเนี่ยกิโลละสิบบาทใช่ไหมคะร้อยโลเนี่ยเราจะได้อยู่ประมาณสิบกิโลประมาณหนึ่งเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนี้เม็ดโกโก้เนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าได้สิบกิโลก็ หนึ่งพันห้าร้อยถึง สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย บาท มันมันราคาเพิ่มขึ้น ยิ่งแปรรูปยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะ เออนี่คือเมล็ดแห้งเนี่ยราคา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ ก็ถ้าพูดถึงว่า สิบกิโลเราก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อยถึง สองพันห้าร้อย แต่ถ้าสมมติไปทำเป็นช็อกโกแลต ในสิบกิโลเนี่ยเราสามารถได้ช็อกโกแลตอยู่เกือบเอ่อเจ็ดกิโล กิโลละแปดร้อย ก็เพิ่มขึ้นอีกเขาบอกว่าประเทศที่ปลูกโกโก้จนแต่ประเทศที่แปรรูปโกโก้รวยทางบริษัทเราก็คือหนึ่งนอกจากเกษตรกรที่ปลูกเองแปรรูปเองเนาะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจัดตั้งเป็นวิสาหกิจโดยที่เราก็รับซื้อ ผลผลิตที่เหลือจากที่คุณแปรรูปอ่ะถ้าคุณแปรรูปหมดหมดไปแต่ของเราเราก็มีของเราอยู่แล้วแต่นอกเหนือจากนี้ถ้ามีออเดอร์ที่เยอะขึ้นอ่ะคนไหนที่มีวัตถุดิบที่เหลือแล้วก็มามาช่วยกันทำตลาดเพราะว่าของเราเป็นรูปแบบบริษัทจำกัดแล้วก็ทำเรื่องของ Zero Waste ทำในเรื่องของออร์แกนิก แล้วก็เอ่อ โกโก้ดอยเราเปิดหุ้นส่วนให้เกษตรกรได้ใบถือหุ้นไปก็เป็นมรดกให้เขาไปอย่างเงี้ยสร้างความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ให้กับครอบครัว อันนี้คือสิ่งที่เราส่งต่อให้กับสังคม